บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายณัฐพงษ์ มิตรภาพ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคัมภีติเถระเจ้า หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บัณฑิต หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตใจของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักราเทสุนตราคัจฉันตุเทวตาสัตตมังมุนิราชัชชสนันตุสกมุขตังขักสักเคกาเมจรูเปคิริสิตระเขจันตริเขวิมาเนทีเประเต คาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตุมหิเขเต <coughs> ภุมาจยันตุเทวาชรัทรวิสเมยกัตตัมปัตนาคาจิตันตาสันติเคยังมุนิรวัจนังสาทโวเมสเมนตุธรรมสาวนการโรยมทันตาธรรมสาวนการโรยมทันตาธรรมสาวนการโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเชนะสุนติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุนติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเชนะสังโฆเมสระ เอเตนะสัจจเชนะสุนติเมโหตุสัพพทา มหาการุณิโกนาโถเจตกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัตตายะสัพพปานีนังภูเรตวาปริสปาปโตสโพพิมุตตมังเอเตนะสัจจเชนะมาโหตุสพุปัตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังภูเรตวาปริสปาปโตสโพพิมุตตมัง เอเตนะสัจจเชนะมาโหตุสพุปัตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานีนังภูเรตวาปริสปาปโตสโพพิมุตตมังเอเตนะสัจจเชนะมาโหตุสพุปัตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิวรติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสิติงวัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโรกธาตุหิเทวตาเยเพระสติปติตาโหนติภควันตังทัสสเนอภิกขุสังกัญจะ อัตโขจัตตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิวรติกปิ ระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิติงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโรกธาตุหิ เทวตาเยเพนะสติปติตาโหนติภควันตังทัสสเนอภิกขุสังคัญจะเยโนนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังขเมยมะอุปสังขมิตวาภควันโตสันติเกปัญเจคาถาภาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยธาปีนามะปราปุริโสสมิจิตังวา ปะหังปสารยะปสาริตังวาปะหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโต ปุระโตปัตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาตังอภาสาสิมหาสมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังสมะสมยังทักขิตาเยวะปราชิกสังมันติอัตโกปรวา เทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาตังอภาสาสิภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวเนตาขิหะ หิตวาอินทรานิรักขติปฏิตาติ อัตโขปรวาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาตังอภาสาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหะจมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสุนาธาติอัตโขปรวาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาตังอภาสาสิเยเกจิบุตังครนังคตาเสนเตคมิสันเตียปายภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปุเรปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยพเยนะ ภิกขเวทัสสะสุโรกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติภควันตังทัสสยาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวหิสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยทัปปิ เมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเววิสันตินาคมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอปรปะเอตปรมาเยวะเทวตาสันติปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนสิกโรถภวิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจสุสุมภควาเอตทะโวจะ สิโรกมนุกัสสามิยตถภมาตทัสสิตาเยสิตาคิริภารังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวะสันวีนาโรมหัง สามิสัมพุโนโอทาตมนะ สาสุทธาวิว สันนนาวินดาพิญโยปัญจเสเทยตวาวเนกาปีรวัตเวตโตมันตยิสตาสาวเกสาสนเรเตเทวกายาภิคันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะปมะกรุงสุตวพุทธศาสนังเตสัมปตุระหังสุยารังอมนุสานัตสสนังอเปเกสหัต ตมัตตกุงสหัสสะอัตถสตลิงสตังเอเกสาสนังอมุนุสานัทมัสสุงอเปเกนันทมัตตคุงทิสาสภาพุราหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวิวัคคิตมาจักขุมาตโตอมตยิสตาสาวเกสาสนเรเตเทวกายาภิคันตาเตวิชานาถภิกขโวเยบุหังกิติสามิคิราหิอนุปภัสโสสตะสหัสสาวะยักขาภุมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตนมตุยสสิโนมุตมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง จะหัสสาเหวตายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมโตยสสิโนมุตมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวลังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมโตยสสิโนมุตมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวลังอิจิเตโสสหัสสายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนมโตยสสิโนมุตมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมุตโตยสสิโนมุทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมบิโรราคาชิโกวิรูปัสสนิเวสนังปิญโยนังสัตตสาสังยขานังปูยิรูปัสสติกุมบิโรราคาชหิโกโสปะคาสมิติงวะนังปุริ มันจติสังราชาตถารโตปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุณฑปิตัสสะพะหุนธรรมนามาภรายทิมันโตชุติมันโตนะมุตโตยสสิโนมุทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง ทักขินันจัตติสังราชาวิรูปโขปสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสสิโสบุญตปิตัสสะภาวุนธรรมนามาปรา อิทิมันโตชุติมันโตนะมุโตยาสสิโนมุทัมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวรังปัญจินันจัตติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุณตปิตัสสะภาวุนธรรมนามาปราอิทิมันโตชุติมันโตนะมุโตยาสสิโนมุทัมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวรัง อุตรัญจัตติสังราชากุเรปตัสสะปสติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุณตปิตัสสะภาโวอินทมนามาปรา อิทิมันโตชุติมันโตนะมุโตยสสิโนมัทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวรังปริมัตติสังตถารโตทักขิเนนะวิรุณโกปจิมินะวิรุณปโข กุเวรุอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทรมาระอตังสุวเนกาปิรวัตเว เตสังวายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสตา มายากุเรนตุวิเรนตุวิภูจพุตโตสาจันทโนกามเสโทจัตกินิมันตุนิมันตุจะปานโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจะคันจะจิตตเสโนจะคันทโพนโรจาจโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติม รูสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทปาสาราชุปิโมทมนาภิกามุภิกขุนังสิมิติงวรังอาตาคูนภาสานาคาเวสราตาจะหชกา คัมภรสตาราอาคูปายคาสยาติวิยามุนาตตารัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวรังเยนาคาราเชสาสหารันติทิพาชิชาปคีวิรุ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวัชปตา จิตราสุปนาอิติเตสังนามังอภยันตานาคาราชานมาสีสุปนโตเขมมกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปยันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหเตนะสุมันตุอสุราสิตาภาตโรวัสวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนการกัญจามาพิสมาอสุราธานเวชสาเวปาจิติสุจิติจะปหารา โทนมุจิสาสตัญจาภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาปริงเสนังราหุปัทธะมุปคามุงสมะโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายุตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสมาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนันนตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนโมโตยัสสิโนโมทวนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรังเวทูจะเทวาชหาเดจะอัสสมะจะเทวุยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาทูบริกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบริกิตา นกัตตานิปุริกิตวาอาคูมันตวาราหกาวสุนังวาสาวโเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสเพนันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะโมโตยัสสิโนมุทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรังอาตาคูสัพพเทวาชารามขีสิขาริวะอริตกาจโรจัจะอุมาปปานิภาสิโนวรุณาสะธรรมาจะอุจุตาจะอนิชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสะรากายาสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะโมโตยัสสิโนมุทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาทัตถาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสรากายาสเพนานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมโตยสสิโนมุทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวรังสุกากรุมหารุณา อาคูเวนัสสาสหโอทาตะขยหาปมุขะอาคูเทวาวิจักนาสมามตาหารคชามิสกายาจะยสสิโน ทานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมโตยสสิโนวัฒมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากันทกาจยสสิโน สัมพิตการามเสถาโชติมานาจัสวานิมานารัตติโนอาคูอาทาคูปริมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมโตยสสิโนวัฒมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเตเตเทวานิกายาสเพนานัตวนิโนมามันวเยนะอาคันชงเยจันเยสติสาสหปวุจิต ถชาติมัคขิรังโอต ตินนะมะนาสวังทักเขโมตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตาสุปมาปรมโตจัปุเตปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจัสโสปะคาสมิติงวรัง สหสาปมาโรกานังมหาปมาทิติทติอุปปันโตชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสทะอิสระอาคูปัญเจกวะก สวัตติโน เตสัจจะมัจฉปโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสภมะเกมารเสนาภิกามิ ปัสสะกันหัสสมันทิยังเอตากันตตาปันตตาราเกนะปันตมัทโวสมันตาปริวาเรตามาโว มุจจิตตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหัสเสนังอเปสยิปานินาตารมะหัจจะสารังกตวานเพระวัง ยะถาปิสโกเมโททายันโตสวิจิโกตถาโสปุจจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายวิวักิ วิวักิต ขิตวาจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนนเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกโวเตจะปมะกรุงสุตวพุทธศาสนัง ตีวีตาราเคหิปกามุงเนสังโรคัมปิจยุงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสสิโนโมตันติสัพพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตสัพพสิเทวา นารายะปาระเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีระกกาสุมุนตาปุตุงคังคาจะสัพพมชยปสิทธิพวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุตติอุตตินาตินาติชัยชยครตนานิไสนิไรเซเซนิไรไซเซนาเมราชปนาดาสีชัยชคัมปีนสมปินาเคตนาคีปีศาจพุทธการีชัยชยตุนิมิตโรคีชัยชยสิงคีสุธาธามุขชา ชัยชยบุรณมุขสาตาชัยชยจันติปาละนกันโทกชัยชย คัจฉขนนโทรงกัสระภูชงสีหพยัคฆทีปา ชยชยบุรณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุตินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเรสาชยา ชยชยธรณีสันติสตาชยชยมังคราดัญญาปกเกชยชยบุรณยเคชยชยรักเสสุรบูชเตชา ชยชยพมตนาคาชยชาราชาธิราชาชัยชยชยปตวิงสัพพังชยชยวาอรหันตาปจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเตวา ชยชยพมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโกวิรุณปโกจันติมาราวี อินโทจวินเตโยจกุเวโรวิรุณโรปิจาอคิวายโยจปุชโนกุมโรตระรัตโกอัตรัสสมหาเทวา สิทธิตาปสาอาทโยอิชิโนสาวกาชยาชยราโมพันตุเตชยธัมโมจะสังคปาโร ชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสนติพันตุเตชย เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังครัง ชโยปิพุทธัสสสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชยตถาปัมมคณามเหสโนชโยปิพุทธัสสสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชยตถาอินนคณามเหสโนชโยปิพุทธัสสสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชยตถาเทวคณคณา เมสุโนชโยปิพุทธัสสสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชยตถาสุปันนคณาเมสุโนชโยปิพุทธัสสสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชยตถานาနคณาเมสุโนชโยปิพุทธัสสสิริมาโตยังมราชจปาปิมาโตปราชโยองโคสยัมโพติมันเตปโมติตาชยตถาสุปัมมคณาเมสุโนชยันโตพุทธิยโมเรสักยานันนันทิวัตโน เอวังตวังวชิโยโหหิชยันสุชยมังคะเรปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโมคะเรปิเสเกสัพพุทธานังอัคปโปตุปโมทติสุนากตังสุมังการังสุสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะตุยิตังพมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินามโนกัมมังปณิติเตปทกินาปทกินานิกัตตวาลิวันตันเตปทกิเนเตอัตตรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหตาสหสเพยติพิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนติกตาติกาวิกาสาหุตุสุกิตาหุตุสัพพทา ละขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรภา ยุตกาเรปวัสสันตุวสังวสาวราหการโรคาจุปัตตวาเตสังวิวเรนตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยอดห้าละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสัมมตินังวิหารติเชตวเน อานา กปิทักกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควันโตปัจจสุสุงภควาเอตทะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปทวาตถาคตานังทิตาวาสตุธัมมติตาธัมมเนมตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชันติภิสเมติอภิสันติ ติกวาภิสเมตวาอจิกิติเตเสติปันตเปติปันตเปติวิวรติวิวัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขานิตาตติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสตุธัมมติตาธัมมเนมตาสัพเพสังขาราตุกติตังตถาคโตอภิสัมพุชันติภิสเมติอภิสัมพุจิตวาภิสเมตวาจิกิติเตเสติปันตเปติปันตเปติวิวรติวิวัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราตุกติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทวาตถาคตานังติตาวาสตุธัมมติตาธัมมนิมาตาสัพเพธัมมานิตาติตังตถาคโตปิสัมพุชันติปิสเมติปิสมิติวาปิสเมตวาติกิติเตเสติปันตเปติวันตเปติเววรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมานิตาติ อิทัมมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควันโตปะ ภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนาวะ ขะเมยะนัปปติ กังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยตีตังปะหินันตังอปนัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทาวนุหเย ผู้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจมา ตัมโปชัญญามรณังโสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ ในหิโนสังหรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะ เพราะการบิดเบียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันติตัง ภัทเทการโตเตสันโตอจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจกคณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตของเราไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของไม่ยั่งยืนอสวังมายามนิตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของไม่เที่ยงวัฏควรที่จะสังเวชอยังกายโยอริอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ได้ตั้งนานอ เปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุนโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากเขานอนปัทวิงซึ่งแผ่นดินกระดิ่งครังอีดวังประดุจดังว่าท่อนไม้พร่ำเฟือนิลตังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาประสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานุชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสมิสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามนิติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่มะลิงสุจมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัเทวังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมอัตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกสุลังกัมมังพระเตหิกตังปุญญาโนอนุโมทันตุ สุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนติกตาติกายุตาสตาหนตุสุขตาตุตุกาโพจตุมาตาปิตาสุขตาหนตุตุกาโพจตุสัพเพยาติกาสุขตาหนตุตุกาโพจตุสัพเพอายาติกาสุขตาหนตุตุกาโพจตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขตาหนตุตุกาโพจตุสัพเพอาจาริ ปัจชายะสุขิตาโหตุทุกขาภุจันตุสัพเพนักตาสุขิตาโหตุทุกขาภุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาภุจันตุสัพเพสมิตินังสมิชันตุโว นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควาปฏิทานกาคาถายาเทวตาสันนิวิราสุ วิหารวาสินีทูเปทะเรโพธิตลิงตลิงตาธรรมทาเนนะพันตุภูชิตาสุติงกรนเตถวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานพุตาสุขิตาพันตุเตชะราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตะอัทโวปตติกา นิญญาณังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักโรตุสังขยังทิตาจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจุบุคราสังโฆโหนตุสโมขวะอัตตายะจะ หิตายะจะอัมเหรกตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัพปาปุเนยมะธัมมะอจิ ริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทารังเพชันโตกาเรเทโวปัสสันตุพุทธิงภาวายสตานังสมิติงเทนังเมธานิงเมตาปิตาจตราชังนิจังรักขันตุ ปุตตกังสัพเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปจานิจุขาภยปจานิพยาสุขปจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอว วตาจาเมหิสัมปตังพุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทฐานตุสัทธายสิสังรักขันตุสัพพทาภวานุ ภาภิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสนติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสนติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสนติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังวรังอันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังวรังอรันตนันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังวรังอรันตนันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังวรังอนันตาจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังวรังอนันตาเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังวรังอรันตนันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังพรังอันตานันจะเตเชนะรักขังมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังพรังอนันตนันจะเตชนะรักขังมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกานันจะยังพรังอนันตนันจะเตชนะรักขังมันตามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แก่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตที่มั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมไม่มี อดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในคำสอนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมส่งอานุภาพ แห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคล ที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ